สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพบกับโค้ชกุ๊กไก่แล้วก็
พี่แบงค์ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็บอกเลยว่าจะพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญนะคะ
มา ทำบุญครับ ใช่
ก็เสริมบุญเสริมบารมีแล้วก็จะบอกเลยว่าเคล็ดลับการทำบุญของเราสองคนเนี่ยเราทำยังไงกันนะคะ
ครับผม
มาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดพระศรีค่ะ
วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับผมใช้
ใช่แล วทุกคนที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
่
เมื่อก่อนเราเคยมากันครั้งหนึ่งสมัยจีบกันใหม่ๆใช่เอ้ยเราก็ตอนนี้เราก็ยังวัยรุ่นอยู่
<laughs> สมัยตอนวัยรุ่นครับ <laughs> ใช
แต่ว่าเดี๋ยวต่อนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็พร้อมจะบอกเคล็ดลับให้ทุกคนฟังด้วย
ครับผม
ค่ะมาเลยค่ะ
มาเลยนี่นะครับเราก็เตรียมเขาเรียกว่าอะไรเหรียญบาทแต่เตรียมเหรียญมาด้วย
เหรียญมาด้วยเพราะว่า
ใช่เพื่อมาหยอดตู้ทำบุญครับเป็นจุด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 
มา
ที่นี่เขาเขียนว่า
ที่นี่เขาบอกว่าต้องแต่งกายสุภาพกรุณาถอดรองเท้ากางเกงก็คือต้องยาวเลยเข่านะคะ
สุภาพ
แล้วก็เสื้อ ห้ามแขนกุด
เสื้อห้ามใส่แขนกุดห้ามเอวลอย
ห้ามเอวลอย ห้ามสายเดี่ยว โอเค เราเรียบร้อยถูกต้องเราเข้าได้ โอ้
จะลูกใหญ่
ดอกบัวใหญ่มากให้พี่แบงค์หนึ่งอันดอกบัวแบบใหญ่มากแล้วก็สดมากนะคะ
ๆโอเค
สาธุอนุโมทนาค่ะ
ครับผม
เราก็จะไหว้จุดแรกก่อนนะคะ เคยมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตื่นเต้นได้มาอีกครั้งหนึ่ง เราสามารถจุดธูปที่เทียนตัวเองได้นะคะ แต่อย่าจุดธูปต่อเทียนของคนอื่นนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะ เราจะจุดใน ตะเกียงก็ได้ หรือว่าจะจุดในเทียนของเราที่เราต่อมาแล้วก็ได้นะคะ สำคัญที่สุดนะคะว่าที่เนี่ยกุ๊กไก่เคยมาตอนเด็กก็คือว่าให้เขาเรียกว่าเหมือนทำบุญวันเกิด
ทำบุญวันเกิดทำบุญประจำวันเกิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นเหรียญเดี๋ยวเราเอาคนละชุดพี่แบงค์เพื่อเสริมบารมีให้กับวันเกิดประจำวันเกิดเรา
โอเค ครับผม
ค่ะ จะบอกว่าเกิดวันเดียวกันคือเนื้อคู่
อืม
<laughs>
ใช่หรือตัวเองแล้วก็เขาจะบอกว่าวันจันทร์ใส่15เหรียญ
มาถึง อ่ะ
วันอื่นๆใส่
ใส่1เหรียญเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มวันจันทร์ก่อนค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือเราจะใส่เริ่มต้นที่วันจันทร์ก็คือวันประจำวันเกิดของเราเราจะเริ่มใส่15เหรียญนะคะก็คือทุกคนมาก็จะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะคะ 15เหรียญก่อนนะนับเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวจุดต่อไปเราก็ทำบุญสังฆทานกัน
ใช่ครับ
อยู่จุดนี้ เชื่อไหมว่าหนูขึ้นมาที่นี่ ครั้งแรก
ไม่เคยได้ขึ้นมาเลย
หนูมาวัดพระศรีหลายรอบแต่ว่ายังไม่เคยขึ้นมาที่นี่เลย
ใช่
สาธุ
นี่ก็จะเป็น พระสารีริกธาตุเนาะพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผม
ว้าว เดี๋ยวเราเติมน้ำมันตะเกียงแต่ว่านี่จะให้ทุกท่านอ่านก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เคล็ดลับตรงนี้นะคะก็คือการอุทิศแยกบุญนะคะ
อุทิศ ใช่ครับก็คือหยอดหนึ่งครั้งแล้วก็อุทิศให้สมมุตินะครับหยอดหนึ่งครั้งเราอุทิศให้บิดามารดาใช่ไหมครับแล้วเราก็ตั้งจิตใหม่
นี่คือหนึ่งครั้ง
หยอดอีกหนึ่งครั้งเราอุทิศให้ท่านเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ค่ะเหมือนแยกบุญไปเลย
แล้วเราก็กลับมาตั้งจิตใหม่ใช่ครับผม
เราจะไม่เอ่ยรวมนะคะ
ใช่จะเป็นการเอ่ยแยกจะได้ถึงกว่าครับ
จากครั้งละ5 บาท10 บาทก็ได้หรือใครมีจำนวนเท่าไหร่
ครั้งละกี่บาทก็ได้ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ตามศรัทธาของเราได้เลย
ถูกต้องโอเค
อันนี้ทำบุญพระป่าบูรณะเจดีย์สาธุ อันนี้กุ๊กไก่ก็จะอุทิศบุญกุศลผ้าป่าเนี่ยเราก็เอ่ยด้วยนะคะว่าผ้าป่าบูรณะเจดีย์อุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาตินะคะ
ใช่ ให้ใครใช่
ส่วนอันนี้สมทบทุนโรงอาหารสาธุ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติก็หยอด10
ใช่
บาทแบบนี้นะ
และนี่ก็จะเป็น มูลนิธิ2สมเด็จแสนทวีสุขครับ
มูลนิธิอ่ะมูลนิธิ5ยกบุญให้กับ ใครนะคะก็เอ่ยชื่อได้เลยเฉพาะเจาะจงนะคะแต่ละตู้นะคะมีกี่ตู้เราก็พยายามหยอดให้ครบจะได้บุญกระจายออกไปนะคะ
ต่อไปเราก็จะพาไปปล่อยปลากันครับทุกคน
เราไป ปล่อยปลาด้านนู้นเราต้องเดินไปด้านนู้นนะคะ
ใช่ ที่นี่ก็จะมีบ่อเนาะมีบ่อให้เราปล่อยปลาแล้วก็จะมีนกให้อาหารนกให้อาหารปลาใช่
ใช่ แล้วก็มี ใช่แล้วที่นี่ก็คือมี ซื้อที่นี่ได้เลยปลา
ที่นี่มีครบเลยครับ
ใช่แต่จะบอกว่ามาทำบุญช่วงนี้นะคะก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน
ใช่
ปิดแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ
กาดอย่าตกครับ
ทุกจุดก็จะมีให้ล้างมือปลอดภัยมากค่ะที่นี่
ใช
มาทำบุญด้วยนะคะได้บุญด้วย
่ ครับผม
สุขใจด้วย ชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคู่กันอีก
เอาอีกเหรอ
<laughs>
ยังจะเอาอีกเหรอ พอแล้วมั้ง
ทำไมไม่อยากคู่กับหนูแล้วเหรอ
พอแล้วมั้ง
ไม่อยากคู่กับเขาแล้วเหรอ
โอเคคู่กันนะจ๊ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะภารกิจทริปทำบุญของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ตั้งจิตอนุโมทนานะคะถึงทุกๆท่านที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สาธุด้วยนะครับ ครับผม
แบ่งบุญถึงทุกคนด้วย
ครับ
สุขใจเนาะแล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนอีกก็จะเอาบุญมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ
ครับผมสาธุนะครับคลิปหน้า
สาธุร่วมกันค่ะ เราจะพาไปทำบุญที่ไหน
โอเค
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะช่องว่าอะไรคะ
ครับผม ช่องอะไรวะเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่รู้จริงอันเนี้ย
อันนี้ไม่รู้ช่องอะไร
โค้ชกุ๊กไก่ Channel ไง
อ๋อ ฝากกดติดตาม
ช่องอะไรล่ะ
<laughs> ฝากกดติดตามโค้ชกุ๊กไก่ Channel ด้านล่างด้วยนะครับ
ตัวเองอ่ะ
<laughs> มันเป็นมุก
โอเค สาธุไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย